ทุกคนวันนี้ทุกคนมาติดตามน้องทิชาได้ในช่อง Thicha TV สองภาษานะคะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ถ้าจำเสร็จแล้วก็มีคลิปตามนี้นะคะ แต่น้องทิชาอยากให้ทุกคนมาดูคลิปนี้ค่ะ ไปติดตามช่องเขาหน่อยนะคะ เขาขยันมากๆจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ เขาขยันมากๆจริงๆนะคะ ทุกคนดู ทุกคลิปของเขาจะเป็นภาพต่อกันแบบนี้นะ เลื่อนขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเอาไปต่อเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ นี่ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะคะ แต่ติดตามช่องเราก่อนนะ แล้วค่อยไปติดตามช่องเขานะ ดูดิ นี่เห็นไหม เขาขยันมากเลยนะทุกคนดูดิ ดูดูดู ขยันมากเลย เห็นไหม เขาต้องพยายามทำแค่ไหน ทุกคนไปติดตามเขาเยอะๆนะคะ ผู้ติดตามเขาก็ประมาณนี้แหละเนาะ โอเค ทุกคนไปติดตามเขาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องคนนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย